สวัสดีครับพบกับผมแจ็ค Money Better นะครับวันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นประจำวันที่ 5 เดือน 2 2024 นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูกราฟเซตกันก่อนนะ ไม่ได้มาไลฟ์เฮ้ยไม่ใช่ไลฟ์สิไม่ได้มาอัปเดตหลายวันเพราะว่าอะไร ตามสไตล์นะก็แบบมันขาลงเราจะพูดทำไมวะใช่ไหมแต่ว่า เดี๋ยวจะเปลี่ยนละนะครับจะมาอัปเดตทุกวันนะเดี๋ยวไปหาหุ้นที่มันแบบ ตลาดมันลงก็มันต้องมีตัวขึ้นนะเดี๋ยวผมไปหามาให้นะครับแบบ จำสักวันละตัว2ตัวดีไหม ถ้าดีกด1มานะถ้าเอ้ยไม่เอาถ้าดีกด พิมพ์มาว่าดีนะครับถ้าดีกดพิมพ์มาว่าดี ถ้าผมเห็นว่าพิมพ์มาเยอะเดี๋ยวผมจัดให้นะโอเค เราก็มาเริ่มต้นกันที่เซตนะครับเซตนะก็คือเราทำการวางแผนไว้ตัวนี้ตั้งแต่ ปลายเดือนธันวาปีที่แล้วนะครับว่าเซตเขาจะเป็นขาลงนะ เซตเขาจะเป็นขาลงนะครับแต่ว่า มันแค่เด้งขึ้นมาเฉยๆนะครับคราวนี้ก็ตามนี้แหละเห็นไหมก็ตามนี้แหละก็ลงมาตามแผนนะครับแต่โชคดีคือว่าเขาไม่หลุดที่ 1,350 ไม่หลุด 1,350 แบบเนี้ย เรามองว่าเขาจะเป็นไซด์เวย์ในกรอบปืดปืดปืด ปืดแบบนี้นะ แบบนี้นะ ถ้าผ่านได้ก็ขึ้นไปตรงนี้นะครับ ก็คือถ้าชน 1,430 ผ่านได้ 1,460 ตามลำดับนะครับใดๆก็ตาม ห้ามหลุด 1,350 นะจ๊ะถ้าหลุดไม่ดีละ ถ้าหลุดมันก็จะเป็นแบบ lower low ไป ก็ลงไปเรื่อยนะครับถ้าหลุดก็แนวรับถัดไป 1,300 นะโอเค คราวนี้เรามาอัปเดตหุ้นกันดีกว่านะมีใครติดหุ้นตัวไหนบ้างพิมพ์มาได้นะเดี๋ยวช่วยทำแผนให้ <laughs> นะครับ โอเคมาเริ่มต้นตัวแรกที่ตัวเดลต้าเป็นแนวโน้มอะไรครับ เนี่ยอยู่ใต้เส้นอยู่ใต้เส้นใครที่เคย ดูช่องผมมานะครับอยู่ใต้เส้นเป็นแนวโน้มอะไร ขึ้นไหม <laughs> เอาแบบเอามือก่ายหน้าผากเอาขึ้นมาอย่างนี้นะ ใช่ไหมลงนะครับ ขาลงนะครับเห็นไหมถ้าอยู่เหนือเส้นเนี่ยก็เป็นขาขึ้นนะอยู่ใต้เส้นเป็นขาลงนะสำหรับตัวเดลต้าถึงแม้ว่าเขาจะบวกมานะถึงแม้ว่าเขาจะบวกมานะแต่ มันก็ยังเป็นแนวโน้มขาลงอยู่นะครับถ้า Play Safe เรารออยู่ข้างล่างนะ70 บาท 72 บาทค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะ70 บาท 72 บาทค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งขอต่อหน่อยนะครับโอเค ถัดมา BBL โอ้ทะลุแนวที่เราอยากรับด้วยเรารอเขาเนี่ย142 147บางคนบอกหูยรออะไรวะเนี่ยลึกใช่ไหมหลุดแล้วจ้ะ ไอ้ที่เรารอมันหลุดไปแล้วนะครับ คราวนี้เราต้องลุ้น2อย่างนะครับคือว่าให้เขาสามารถกลับเข้ามาอยู่ในโซนพื้นที่นี้ให้ได้ กลับเข้ามาอยู่ในโซนพื้นที่ที่เราไฮไลท์ไว้ให้ได้นะครับแล้วเราค่อยมองว่า เขาก็มีโอกาสที่จะเด้งนะ ใช่ไหม ก็มีโอกาสที่จะเด้งปึ้งขึ้นไปแบบนี้ ในลักษณะแบบนี้เพราะว่า pattern มันเป็นขาลงใช่ไหม ทำ low ลงมาเรื่อยๆ high ก็ลงลดลงมาเรื่อยๆใช่ไหมครับก็มีโอกาสเด้งนะครับถ้าเขากลับเข้ามาอยู่ในโซนนะ แต่ถ้ายังไม่กลับมาอยู่ในโซน แล้วลงไปต่อปืดแบบนี้ เราก็รอที่ตรงนี้ รอที่135นะครับแล้วค่อย action อีกทีนึงทำไมต้องรอที่135เพราะว่ามันมีแนวรับบริเวณตรงนี้ถูกปะ นะถูกไหมเห็นไหมตรงนี้นะครับ โอเคตัวถัดมา IVL ทรงเนี้ยเหมือนกับเซตเลย ใช่ปะ ทรงเนี้ยเหมือนกับเซตเลยก็คือลงมาปืดเราก็ทำตัว sideway นะครับเพราะฉะนั้นสำหรับ IVL เฮ้ยมันมีหนึ่งเขียวมาแล้วนี่ ใช่ปะหนึ่งเขียวมาแบบนี้ถ้าเป็นสองเขียวนะครับทำ high เหนือตัวเนี้ย จะ ทำ high เหนือ25 บาท 25 สตางค์นะ25 บาท 25 สตางค์จะเป็นสัญญาณการกลับตัวของ ไฮเกนาชินะครับของแท่งราคาไฮเกนาชินะครับ ถ้าเกินนะ 25.25 นะ ก็จะเป็นสัญญาณการกลับตัว ซึ่งถ้าเราอ่านกราฟก็หมายความว่าเขาก็จะมีโอกาสขึ้นไปทดสอบด้านบน แบบนี้ ล่วงหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะก็ประมาณนี้นะครับแต่จากกราฟเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นะ โอเคแต่เพื่อนๆนักลงทุนต้องเข้าใจนะว่าเราเทรดตรงนี้เราสวนกับเทรนด์นะ ถ้าจะลงทุนต้องระมัดระวังนะครับโอเคตัวถัดมา KBank หลุด โอ้เอ้ย แต่ว่าเนี่ยนิดนึงข้อดีคือว่าเขาเปลี่ยนสีจากสีแดงเป็นสีเขียวนะครับวันนี้ก็ลุ้น ให้เขาสามารถเข้ามายืนตรงนี้หรือยืนเหนือให้ได้ถ้ายืนเหนือได้ก็มีโอกาสลุ้นกลับไปต่อนะครับแบบนี้ ตามลำดับนะเป็น step ปื๊ดขึ้นไปแบบนี้ ยืนได้ปุ๊บก็มีโอกาสขึ้นมาที่ตรงนี้128ผ่าน128ไปได้ก็ไปที่135 136นะครับแล้วก็ รอดูสถานการณ์ก่อนเพราะว่าเขาเป็น sideway ในกรอบนี้มาค่อนข้างนาน ใช่ไหม แต่เผอิญหลุดเลย เผอิญหลุดเลย นะครับแต่ว่าถ้าเขาหลุดต่ำกว่า120เนี่ยเลิกคุยแล้วนะเรามารอที่112นะสำหรับเจ้าตัว KBank อ่ะ ถัดมา AOT โอ้โห AOT เรารอเกอร์เลย ใช่ไหมรอเกอร์เลย ไม่ลงมาจ้ะเรารอข้างล่างโอ้โหไม่ลงมาแต่ก็ไม่เป็นไรถามว่า จะซื้อไหม ตอนนี้ไม่ได้เปรียบละกันเพราะว่าเขาจะถึงแนวต้านละเขาจะถึงแนวต้านแล้วนั่นหมายความว่าเขาจะ sideway ในกรอบเนี้ย แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ใช่ไหม นะครับตัวนี้เราขยับขึ้นมาเป็นตัวนี้ โอเค58 59เนี่ยก็จะเป็นกรอบ sideway ตัวข้างบนก็จะเป็นตรงนี้ ขยับมัน ก็จะ sideway ข้างบนนะกรอบบนก็คือ64บาท25สตางค์ถึง65บาท50สตางค์เนี่ยก็จะเป็นประมาณเนี้ยนะครับอ่ะถ้าเราเข้าไปตรงเนี้ยโอ้จะชนแนวต้านแล้วไม่คุ้มนะไม่คุ้มนะครับ รอก่อนนะรอให้เขาย่อลงมานะครับรอให้เขาย่อลงมานะโอเคถัดมา PT Sideway นะเนี่ยกราฟมันเป็น sideway แบบนี้เราก็ไม่ต้องเทรดเขานะครับผ่านไปเลย ตัวถัดมา KCE ก็มีโอกาสลงมานะ มันมีโอกาสลงมานะครับเพราะว่าแท่งราคาเป็นสีแดงแล้วก็อยู่ใต้เส้นค่าเฉลี่ยนะครับ แบบนี้เนาะ ก็มีโอกาสลงมาทดสอบที่บริเวณ35บาท75 38บาทโซนเนี้ยนะครับถ้าไม่ลงมาโซนนี้เราก็ไม่เอานะเดี๋ยวเราลองลากฟิโบดูซิว่ามีโอกาสเด้งตรงไหนเอ่ย ถ้าเราใช้ฟิโบนะครับตัวนี้แหละจังหวะนี้แหละ <laughs> บริเวณนี้เป็นบริเวณที่มันมีโอกาสเด้งนี่นา ใช่ไหมอ่ะโอเคนะครับมี2แนวผมเพิ่มเติมให้นะผมเพิ่มเติมให้ก็คือบริเวณ44บาทนี่แหละก็คือมีโอกาสเด้งนะครับเพราะว่าเป็นแนว 61.8 นะครับแล้วก็ เด้งใช่ไหม ตรงนี้เด้งขึ้นมานะถ้าเขาเด้งนะครับเขาจะเด้งลักษณะแบบนี้ ซึ่งเด้งขึ้นมาแล้วก็ลงต่อมาตรงนี้ ลงมาโซนนี้แล้วค่อยเด้งอีกทีหนึ่ง อ่ะ นี่เราค่อยว่ากันอีกทีว่าจะไปลักษณะนี้ นะครับเพราะเรามองว่าเขากราฟเนี่ยมันจะต้องสมมาตรกันเห็นไหมแบบนี้ แบบเนี้ยมันต้องเป็นสมมาตรกันแบบเนี้ยเราค่อยเด้งคือเรามองว่าเป็น sideway กรอบใหญ่ปืดแบบเนี้ยนะครับ ประมาณนี้นะ ทันไหม <laughs> ทันไหมไม่ทันก็ค่อยๆค่อยๆแบบกลับไปฟังหลายๆรอบนะ นะครับนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ถ้าเราย่อเข้ามาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยไอ้เจ้าตัว KCE เนี่ยมัน sideway กรอบใหญ่ตรงนี้เห็นไหมครับปืดปืดปืดแล้วก็มีโอกาสตรงนี้เพราะฉะนั้นทำไมผมถึงให้รอที่ข้างล่างนะครับมันปลอดภัยกว่าเพราะว่ามันเป็นแนวกลับตัว เดิมนะเป็นแนวกลับตัวเดิมนะครับอ่ะ <coughs> สำหรับใครที่อยากเรียนรู้ระบบเทรดแบบ Money Better นะก็สามารถทักไลน์เข้ามาได้นะครับอยากเรียนรู้นะเรียนรู้ โอเค ตัวถัดมา อุ้ย แม่แผนคาดเคลื่อนแผนคาดเคลื่อน แบบนี้นะ โอเค ตัวถัดมา TU เป็นไงบ้าง TU เป็นแนวโน้ม แนวโน้ม <laughs> แนวโน้มอะไรอ่ะแนวโน้มขาขึ้นถูกป่ะ ก็แหมอุตส่าห์รอว่าจะย่อลงมาที่ EMA ซะหน่อยหรือว่าแนวรับซะหน่อยไม่มาไม่มาแต่ถามว่าเป็นจังหวะที่ควรเข้าไหมก็คือไม่ควรนะครับเพราะว่า ขึ้นไปอีกนิดเดียว ถึงแนวต้านตรงนี้ละ ถูกไหม เพราะฉะนั้นเราก็รอที่เส้นค่าเฉลี่ยเนี่ย14.50 บาทมาไหมล่ะไม่มาก็ไม่เอา ยิงเลยนะ โอเค ถัดมา BDMS Sideway นะ Sideway นะครับอ่ะผมเลื่อนแนวรับมาวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับแนวต้านอยู่ตรงนี้ เอาออกเถอะแนวต้านอย่าให้มีเลยนะแต่ว่าก็รู้กันว่า28 บาท 25 สตางค์นะแนวต้านนะครับถ้าผ่านได้ก็คือ29 บาท 29 บาท 50 สตางค์นะ ตัวนี้ไป ไม่ค่อยแรงนะไปไม่ค่อยแรงนะครับค่อยๆเผลอๆนี่ค่อยๆซึมลงด้วย <laughs> เนี่ยค่อยๆซึมลงแล้วเนี่ยตอนขึ้นเขาก็ค่อยๆซึมขึ้น ค่อยๆแอบขึ้นนะสไตล์เขานะ โอเค ถัดมา PTTEP เป็นไงบ้างเราวางแผนว่าเอ้ยเราจะรอเขาที่ข้างล่างเนี่ยเพราะว่ามันเป็นแนวรับนะครับแนวกลับตัวแต่ว่าเขาขึ้นไปก่อนก็ไม่เป็นไรเพราะว่าอะไรคือเขาจะไปชนนะครับเขาจะไปชนที่แนวต้านแล้วเราก็รอนะครับรอเขากลับมา ถ้าเขาไม่กลับมาเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง โอเค SCC หลุด มีแนวรับอีกทีคือ244นะครับ244ลักษณะนี้เหมือนการ throw back ขึ้นไปนะปืด แล้วก็ลงมาเนี่ย ค่อยปืดแบบเนี้ยนะครับเพราะฉะนั้นรอเหมือนเดิมนะใครที่มีหุ้นนะครับซื้อตั้งแต่100 265เนี่ยก็ถือไปกันหน้าทุนไว้ด้วยนะ SCB Sideway นะครับไม่เทรด อันนี้ CPO ลงมานะครับเห็นไหม CPO ลงมาตามแผนนะครับตามแผนที่เราวางไว้ปุ๊บแล้วตอนนี้เป็นไงครับเด้งขึ้นไปแล้วเด้งขึ้นมานะครับเราก็เฝ้าระวัง โซนนี้ ว่ามีโอกาสจะโดนตกนะครับสำหรับเจ้าตัว CPO นะครับอันนี้คือ เราเทรดส่วนแนวโน้มนะครับแต่ว่าเรา มองเป็นถ้าเป็นภาษาอีกด้านหนึ่งเขาเรียกว่า demand supply ถูกปะ demand supply แนวรับแนวต้านนั่นแหละก็คือแนวรับนั่นแหละนะครับคือมันวิ่งอยู่ในกรอบเนี้ย เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่ซื้อไปนะก็เฝ้าระวัง 56 75 ผ่านได้ระวัง 58 59 ตามลำดับ KTB ต้องลุ้นให้เขากลับมา ยืนเหนือ 16 บาทให้ได้นะ ถ้ากลับมาไม่ได้ ก็จะมีบริเวณตรงนี้ 14 บาท 30 14 บาท 60 นะครับเป็นแนวรับนะ ต้องลุ้นให้กลับมาให้ได้นะครับสำหรับตัว KTB นะใครที่มีตั้งแต่ 20 บาทเนี่ยคุณก็ต้อง ลุ้นอ่ะต้องบอกว่าลุ้นอ่ะแบบนี้คือลุ้นให้มันเป็นภาพนี้ อันนี้มันเป็นไซด์เวย์ในกรอบแบบนี้ แต่เผอิญเจ้านี้ดันกระทุ้งลงมานะสิ เห็นปะให้มันเป็นไซด์เวย์ในกรอบแบบนี้ครับ แบบนี้นะ เพราะฉะนั้น ต้องลุ้นให้ยืนเหนือ 16 บาทให้ได้ สัก 16 บาท 50 อ่ะแบบเนี้ย ถ้าได้ก็มีโอกาสได้เห็นเป็นภาพนี้นะครับได้เห็นเป็นภาพนี้เนาะ CPN เป็นไง CPN ขาลง sideway down ด้วยรอข้างล่างนะครับ60 บาท 75 62 บาท ไม่วิเคราะห์เยอะขาลง ตัวนี้ WHA WHA เหมือนจะจบรอบนะครับ ต้องพูดอย่างนี้เหมือนจะจบรอบอารมณ์เหมือนกับ KTB ในช่วงนี้นะ เนี่ย KTB ในช่วงนี้ตรงเนี้ย เฝ้าระวังนะจ๊ะเนี่ย เพราะว่าเขาขึ้นมาปุ๊บไม่เคยหลุดใช่ไหมแล้วก็มาเนี่ยหลุดละแบบเนี้ยWHA เหมือนกันเลย ภาพ เดียวกันเลย เห็นปะ เนี่ย เขาแบบขึ้นมาลงมาทดสอบขึ้นมาลงมาทดสอบ หลุดแล้วก็เนี่ยเขาก็จะไซด์เวย์ปุ๊บแล้วก็แบบเนี้ย ประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรอ4 บาทนะครับถ้าจะซื้อ เนาะแต่ว่าถ้าใครมี หุ้นนะครับ4บาท50นะ WHA 4บาท50หลุด ยอม นะ ยอมก่อนนะจ๊ะ ตัวสุดท้าย บำรุงราษฎร์นะครับอ่ะบำรุงราษฎร์เป็นภาพอะไร Head and Shoulder ไหม เห็นภาพเหมือนผมไหมครับ เนี่ยไหล่อันนี้หัว นี้ไหล่ นั่นหมายความว่าเขาก็มีโอกาสลงมาขึ้นไปตรงนี้ ก็คือบริเวณ 250 ถึง 255 นะ 250 ถึง 255 แล้วถ้าเขาจะไปต่อเขาก็จะย่อลงมาตรงนี้แล้ว โอเคนะ ประมาณนี้นะครับ ครบถ้วนนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับ เอาไปใช้ประกอบการตัดสินใจในการลงทุนนะครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแจ็ค Money Better สวัสดีครับ